พวกเราก็อยู่กันที่ค่ายลูกเสือแล้วนะคะทุกคน
งั้นเดี๋ยวเราไปหาคุณครูที่เขาเรียกว่าอะไรอะใช่สอบถามดีกว่า
เอวีออส
หมู่นั้นใช่นักเรียนหรือเปล่า
ไหนอะเฮ้ย
ไม่ใช่ คุณครูอนุบาลน่าเด็กมากงั้นวิ่งไปเลย สวัสดีครับ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อครูบีค่ะ พูดเลยค่ะ
รู้สึกยังไงกับการเข้าค่ายครั้งนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ วิธีเข้าป่าคุณครูตื่นเต้นค่ะ
แล้วคิดว่าตรงไหนรู้สึกว่าแบบเด็ดดันแบบปังเชิดที่สุดครับแบบ
ทางขึ้นภูเขาค่ะ เข้าป่าค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ งั้นไปดูบรรยากาศรวมๆเลยครับ ไปเลยครับ ดูสภาพแต่ละครูคนๆนะครับ น่าจะเหนื่อยน่าดูนะครับเนี่ย นี่ครับ งั้นสัมภาษณ์อีกคนสองคนนะครับ คุณครูครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อครูโอนค่ะ
ครูค่ะ
ชื่อแล้วรู้สึกยังไงกับคันการเข้าค่ายครั้งนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นกับเด็กๆมากเลยค่ะ
ค่ะ เหมือนกันค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมาก
แล้วคิดว่าอันไหนรู้สึกแบบเด็ดที่สุดครับกับการเข้าค่ายครั้งนี้
อ๋อต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเข้าฐานนะคะเด็กๆ
ใช่ค่ะ จะเป็นการเข้าฐานค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างนี้นี่เอง หลังจากเดินทางไกลเสร็จเราก็ต้องมาเข้าฐาน อย่างนี้เลยน่าตื่นเต้นที่สุดเลยพี่ออส
ใช่ครับใช่ครับงั้นดูบรรยากาศเด็กๆกินข้าวกันนะครับ
โหแต่ละคนน่าจะเหนื่อยน่าดูจากสภาพแล้วอะดูสิทุกคน
โอ้โห แต่ละคนกินน้ำเลอะเปื้อนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ข้าวได้อร่อยมากน่าอร่อยมากๆเลยทุกคน
เฮ้ยไม่ใช่กินข้าวเขาเรียกว่าลองท้อง
อ้าวเหรอโถ
อันนี้ครับเป็นหมู่ของเนตรนารีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหมู่ลูกเสือสองหมู่นะครับเป็นหมู่หนึ่งอันนี้น่าจะหมู่สองใช่ไหมครับ อ๋อ ดูสภาพ น้องครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับการเข้าค่ายลูกเสือเหนื่อยไหม
ไม่
ไม่เหนื่อยหรอครับ โอเคครับผมครับ
นี่นะคะ ทางคณะคุณครูนะคะ ก็ได้มาเตรียมรอ standby ให้เด็กๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะว่าเพื่อจะได้เข้าฐานนะคะ เข้าป่า งั้นเนี่ยครับนี่มีหมู่เนตรนารีมาอีกคนนะครับ มาอีกหมู่แล้วมาอีกหมู่แล้ว
ว้าว หมู่นี้ดูแบบว่า โอ้โห
ชื่นใจชื่นใจ
ดูจากหน้าตาของแต่ละคนก็
งั้นเรามาสัมภาษณ์กระตังดีกว่า สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กระตังค่ะ
รู้สึกยังไงกับการเข้าค่ายลูกเสือครับ
เหนื่อยค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากออกมาจากป่าอเมซอน รอดตายมาก็บุญแล้วค่ะ ลองเล่าเรื่องราวที่ประทับใจกับการเดินทางครั้งนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้คุยกับเพื่อนๆได้ ทำอะไรที่ดีๆด้วยกันค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
เต้นอยู่ค่ะ
มีอะไรวิ่งไล่ไหมครับ
นอกจากหมาก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
มีผึ้งไล่ตามไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ก็ขอให้โชคดีสำหรับการเข้าฐานนะคะขอบคุณค่ะ อ่านเด้ ย่านตีว่าเอื้อยนี่เทา ถ้าบอกไม่ว่าเขา ย่านเจอคำเว่าเปรียบเปยขึ้นคันสวัสดีค่ะครูค่ะ
สวัสดีครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับการเข้าค่ายลูกเสือครั้งนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อะไรที่พิเศษในการเข้าค่ายลูกเสือครั้งนี้และแบบเด็ดปังเชิดที่สุดครับ
นักเรียนจะได้รู้การเข้าฐาน แล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหานะคะโดยเฉพาะฐานต่างๆ ที่คุณครูเขาตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้เด็กได้ผจญภัย
นี่ค่ะครูพันร้องเพลงจังเลยครับครู
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ เอ๊ะคุณวัดจะเล่าให้เราฟังได้ไหมนะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
นิดเดียวไม่ได้เหรอคะคุณวัด
นิดเดียว
เอาให้ทยีดาร้องให้ฟังแล้วกัน
นี้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของพวกเรานะคะ ก็ได้มาอยู่จุดรวมกันแล้วนะคะทุกคน
อ๋อ งั้นเราไปถามครูมนกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ครูมนครับ คือเราต้องทำไม่คือเราต้องทำอะไรก่อนครับ
ไปคืออะไรเหรอคะ
ก่อนที่จะเข้าไปในป่า
ต่อไปนะคะเราก็จะมีตัวแทนจากคณะผู้กำกับนะคะ ให้ นักเรียนลูกเสือทุกคนนะคะ จุดธูปเพื่อจะทำพิธีขอขมานะคะ เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อให้การทำกิจกรรมในครั้งนี้มันราบรื่น แล้วก็ปลอดภัยกันทุกกิจกรรมค่ะ
โอเคครับผมครับ ที่บอกข้อมูลกับพวกเรานะคะ ที่มีเป็นประโยชน์ขอบคุณครับ ดูบรรยากาศรวมๆเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนก็ เดินทางมาถึงกันเกือบทุกหมู่แล้วนะคะ
เฮ้ย มีสุดหล่อด้วยที่ใส่แว่นตรงนั้นนะครับสองคน
คุณไอรัก
เรากำลังได้รับการอวยพรจากพระเจ้า ในการเข้าฐานมันจะสวยอย่างนี้หรือไม่